ไปดูการทวงหนี้โหดกันก่อนครับเกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพของชายคนหนึ่งรูปร่างท้วมเดินเข้าไปในร้านกาแฟแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายพนักงานสาวทั้งตบหน้าทั้งกระชากศีรษะไปดูวินาทีนั้นครับ ให้คุณผู้ชมดูมุมบนขวานะครับ เข้ามาฟาดใส่หน้าแบบนี้นะฮะแล้วก็ยังมีกระชากคอไปต่อนะฮะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งใกล้ๆกับตลาดโรงเกลือในจังหวัดสระบุรี คือจะเห็นชายรูปร่างท้วมใส่เสื้อสีดำนะครับก่อเหตุบุกเข้าไปแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายพนักงานสาวคือตบเข้าไปที่ใบหน้าหลายต่อหลายครั้งกระชากศีรษะ มีแบบนี้พยายามที่จะทำร้ายนะครับ จะเห็นคนที่พยายามเข้าไปห้ามด้วย คือสาเหตุเนี่ยมาจากหญิงสาวรายนี้ที่เป็นลูกจ้างของร้านเนี่ยติดหนี้ฝ่ายชายครับเจ้าตัวเนี่ยเล่าให้ฟังว่ารู้จักกับฝ่ายชายมาเกือบ10 ปีแล้วเป็นสมาชิกสภาเทศบาลอยู่ที่เทศบาลตำบลแห่งหนึ่งในเขตอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีโดยเคารพนับถือกันแบบพี่น้อง ซึ่งปกตินิสัยของเขาเนี่ยมักจะเป็นคนปากร้ายแต่ใจดีชอบโวยวาย ตอนปี 59 นะครับเธอบอกว่ายืมเงินจากชายคนนี้มา 20,000 บาทเพื่อเอามาใช้จ่ายในครอบครัว แล้วที่ผ่านมาก็จ่ายดอกเบี้ย 10% แต่เงินต้นที่ยืมมาเนี่ยไม่เคยลดลงเลยแล้วก็มีการยืมเพิ่มอีกเรื่อยๆด้วยซึ่งเป็นการยืมปากเปล่าไม่มีการเซ็นเอกสารสัญญาใดๆทั้งสิ้น ตัวเธอเองก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้แล้วเหมือนกันว่าทั้งหมดเนี่ยยืมมาเท่าไหร่ จนกระทั่งฝ่ายชายนะครับโทรมาทวงยอดเงินบอกว่าเธอยืมไปทั้งหมด 295,000 บาท โดยฝ่ายชายก็แนะนำว่าให้เธอเนี่ยเอารถไปจำนำแต่ตกลงกันไม่ได้นะครับสุดท้ายบุกไปที่ร้านแล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอย่างที่เห็นในคลิปครับ
ก็ยืมกันมาตั้งแต่6-7 ปีที่แล้วค่ะพี่
รู้จักกันมาก่อน
ใช่ค่ะ มีการผ่อนให้กันตลอดค่ะ จนมาเมื่อวันที่15ค่ะ เขาก็มาโวยวายตามนิสัยเขาเลยค่ะชวนพวกเรามาคุยกับหน่อย แล้วหนูก็เดินออกไป พอหนูเดินออกมาถึงตรงนี้ค่ะพี่ เขาก็ฉากหัวหนูตบรัวๆเลยค่ะ
กระชากผม
ใช่ แล้วก็ตบหน้า
เธอบอกด้วยว่าหลังเกิดเหตุนะครับก็ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.พระพุทธบาทตอนนี้เนี่ยตามร่างกายยังคงมีรอยเขียวช้ำที่บริเวณท้องบริเวณแขนขวาแล้วก็ต้นแขนซ้ายอยู่เลยรวมถึงปวดศีรษะด้วยนะครับเนี่ยนะฮะโชว์บาดแผลร่องรอยแบบนี้เป็นรอยช้ำแบบนี้ ตำรวจเนี่ยเดี๋ยวจะติดต่อให้เธอเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับแล้วจะประสานเรียกสท.คนดังกล่าวมาสอบสวนต่อไปด้วยแต่มีรายงานว่าตำรวจติดต่อไปแต่ว่าติดต่อไม่ได้นะครับ